ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาค ห้า จัดสัมมนาที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาค ห้า จัดสัมมนาณห้องประชุมวารีกุญชร เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อการเชื่อมโยงเครือข่ายของชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาค ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตำรวจโทกฤษธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานในพิธีเปิดในตำแหน่งประธานชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาค ห้า หลังพิธีเปิดมีหน่วยงานที่มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของชมรมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้แก่ ชุมนุมสหกรณ์ตำรวจแห่งชาติ โดยมอบให้พลตำรวจโทสมเด็จขาวขำเป็นตัวแทนในฐานะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชุมนุมสหกรณ์มอบให้จำนวน หนึ่งแสน บาท และบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมอบให้จำนวน สองหมื่น บาท ในการสัมมนาครั้งนี้มีพลตำรวจโทวุฒิ วิทิตานนท์ รองประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภาค ห้า เป็นผู้ดำเนินการอภิปรายในสี่หัวข้อเรื่องประกอบด้วย เรื่องที่หนึ่ง นโยบายแก้ไขปัญหาหนี้สินของข้าราชการตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องที่สอง กำหนดแนวทางประเภทเงินกู้ให้มีความหลากหลายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของสมาชิก เรื่องที่สาม พิจารณากำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้มีมาตรฐานใกล้เคียงกัน เรื่องที่สี่ ผลกระทบของระเบียบประกาศนายทะเบียนสหกรณ์เรื่องคุณสมบัติและการทำธุรกรรมฝากเงินของสมาชิกสมทบ ในช่วงบ่ายได้มีพลตำรวจโทประหยัดบุญศรีประธานที่ปรึกษาสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภาค ห้า จำกัด ได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาค ห้า และกิจการของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พร้อมกับรับฟังการบรรยายในหัวข้อนโยบายของภาครัฐที่ส่งผลต่อการบริหารจัดการสหกรณ์ซึ่งมีวิทยากรโดยอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ประธานกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด
ตำรวจภาคห้าจำกัดปฏิบัติหน้าที่เลขานุการชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้า ในนามของชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทกฤษฎาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าในฐานะชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าที่เคารพเป็นอย่างสูง และ ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาในวันนี้ ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยรวมการรวมตัวของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าจำนวน สิบสอง สหกรณ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกสร้างเครือข่ายสหกรณ์พันธมิตร ให้มีความเข้มแข็งเพิ่มโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินกิจการสหกรณ์ตลอดจนข้อมูลข่าวสารในด้านต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์แก่กันและกัน ส่งเสริมให้เกิดแนวทางการดำเนินกิจการสหกรณ์บนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล สร้างสัมพันธภาพอันดีและความเอื้ออารีระหว่างกัน ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าจึงกำหนดจัดกิจกรรมโครงการเชื่อม ศึกษาเรียนรู้แนวคิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างสัมพันธภาพอันดีต่อกันให้เกิดขึ้นอันจะส่งผลที่ดีต่อการทำงานร่วมกันทั้งในปัจจุบันความมั่นคงให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ในพื้นตำรวจในพื้นที่ภาคห้า ภายใต้การบริหารจัดการของสหกรณ์ที่เข้มแข็ง ตลอดจนทุกสหกรณ์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากให้เป็นไปในทิศทางสามเพื่อให้สมาชิกชมรม ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ในการจัดสัมมนาครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจากสหกรณ์สมาชิกชมรมทั้ง สิบสอง แห่งประกอบไปด้วยประธานกรรมการรองประธานกรรมการและผู้จัดการสหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ คน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทและบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชนจำนวน สองหมื่น บาทรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมประธานกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยเป็นวิทยากรบรรยายในภาคบ่ายนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทกฤษฎาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าในฐานะประธานชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าได้กรุณากล่าวโอวาทพร้อมกล่าวเปิดการ โครงการสัมมนาการเชื่อมโยงเครือข่ายชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญครับ
ชานะครับพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ผมเสียงไม่ค่อยดีหน่อยเนื่องจากวันจันทร์ที่แล้วพลาดนะครับพลาดไปติดโควิด นะครับก็เลยคำนวณวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ยังไม่แน่ใจว่า วันนี้จะหาย ทันนะครับมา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 ร่วมงานกับพี่ๆด้วยหรือเปล่านะครับ เมื่อวานก็ยังหวั่นใจอยู่เพราะเมื่อวานก็ตรวจก็ยังขีดขีดครึ่งอยู่นะฮะแล้วก็เมื่อเช้ากินโมโนพิลาเวียนะครับก็เมื่อเช้าสี่เม็ดสุดท้ายแล้วก็ตรวจ ก็ขึ้นแค่หนึ่งขีดก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับในช่วงเช้าก็ได้ไป พบปะพูดคุยกับท่านผู้ช่วยอัครเดชผู้มนศรีท่านผู้ช่วยผบตรนะครับมาตรวจราชการ ที่เชียงใหม่แล้วก็เดี๋ยวท่านจะไปลำปางผมไม่ได้ตามไปนะครับก็ได้มามีโอกาสได้มาอยู่ ร่วมพิธีเปิดนะครับชมรมสหกรณ์ภาคห้ากับพี่ๆทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเป็นพิธีการนะครับ เรียนท่านพลตำรวจโทสมเด็จขาวขำนะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ชุมนุมสหกรณ์ตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านประธาน จะมา กรรมการดำเนินการนะครับท่านรองประธานคณะกรรมการคณะที่ปรึกษา ผู้จัดการ เจ้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ทุกแห่งนะครับ ทั้งสิบสองแห่งในพื้นที่ภาคห้าและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ กับผม ในนามประธานชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคห้าวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดในการสัมมนาสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคห้าในวันนี้นะครับ ชื่อก็ชื่อการเชื่อมโยงเครือข่ายชมรมสหกรณ์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคห้านะครับตามที่พี่ชำลิดได้กล่าวมานะครับก็เปิด ตั้งขึ้นตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับปีนี้เป็นปีที่แปดนะครับ ก็ดำเนินการสหกรณ์ในจังหวัดทั้งสิบสองแห่ง นะครับ แล้วก็ท่านประธาน สหกรณ์จังหวัดทั้งสิบสองแห่งก็ได้ ให้เกียรติเดินทางมาร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยตนเอง นะครับก็อีกครั้งได้รับเกียรตินะครับจากจากพี่วุฒินะครับ วุฒิตานนท์นะครับ ท่านพี่พี่ปุ้ยมนตรีนะครับพี่ประหยัดบุญศรีและอดีตผู้บัญชาอีกหลายท่านที่ให้เกียรติมาร่วมสัมมนาในวันนี้นะ ซึ่งผมพี่พรชัยพักของศรีด้วยครับอดีตผู้บัญชา ผู้การผมเคยเป็นรองผู้การลำปางที่พรชัยเป็นผู้การนะครับซึ่งกับผมมีความเชื่อมั่นและ ว่าชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ นะครับของภาคห้าเนี่ยจะมีความเข้มแข็งมั่นคงและเกิดความร่วมมือร่วมใจ ไปยัง สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติ อันหนึ่งนะครับในการเสวนาในวันการบริหารจัดการสหกรณ์ในวันนี้นะครับ ก็ผมขออนุญาตฝากนโยบายของของรัฐบาลนะครับแล้วก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มีการติดต่อสื่อสาร กับทั้งท่านผบตรท่านรักษาการ นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยทัชชัยผู้ช่วยหวานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับ ตามนโยบายตลก็ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล นะครับเช่นกันคราวนี้ตลก็ ส่วนใหญ่ก็ลงลงมาที่ผมนะครับก็กำชับว่าในส่วนของดอกเบี้ยของแต่ละจังหวัดเนี่ย ก็ก็เห็นสมควรนะครับ เหมือนกันไม่เกินร้อยละ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับแต่ผมดูแนวทางปฏิบัติ นะครับแต่ละจังหวัดแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัด ของแต่ละจังหวัดนะครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสเราก็มา มีเวลาที่ที่มาคุยกันทั้งสิบสอง สิบสองแห่งเรามาคุยว่าเป็นเท่าไหร่ดีที่ที่เราสามารถปฏิบัติตามนโยบาย ของรัฐบาลได้ของผมเนี่ยก็คือเป็นคนกลางนะครับในการเจรจากับของพวกท่านนะครับทั้งสิบสองจังหวัดว่าไอ้ตัวเลขที่ที่สมควรเป็นมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็อาจจะฝากขออนุญาตฝากพี่วุฒิว่าเป็นเป็นตัวกลางที่ช่วยเจรจาช่วยคุยหน่อยว่าตัวเลขที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่เป็น เป็นหก หกจุดห้าอะไรประมาณนี้ฮะ หกจุดห้า บวกลบนะผมว่าน่าจะโอเคนะครับทั้งนี้ก็อยู่ที่พี่ๆคงช่วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพ ภาพรวมของของของเราด้วยนะครับก็ ออกไปให้ที่ ที่จังตลเห็นให้รัฐบาลเห็น อย่างเคสตัวอย่างวันที่ของภาคห้าเนี่ยเราเราลดของเราที่แรกแล้วเรามีหนังสือ นะครับขอความร่วมมือไปยังพี่ๆทุกจังหวัดเนี่ย วันรุ่งขึ้นท่านที่ปรึกษา นายกท่านกิติรัตน์ ณ ระนองได้ได้โทรโทรหาผมโทรมาขอบคุณนะครับผมก็อยาก อยากเรียนพี่ๆทุกจังหวัดว่าคือรัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจในเรื่อง ดอกเบี้ย ตัวนี้มากเพื่อเพื่อให้สหกรณ์ไปทดแทนนะครับธนาคารซึ่งเขาไม่ยอมลดดอกเบี้ยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยนะครับช่วยตำรวจขยายไปถึงครอบครัวเขาด้วยก็จะฝากพี่ๆในการสัมมนาวันนี้ด้วยฝากพี่วุฒิด้วยนะครับ นะครับ สุดท้ายนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคห้านะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกแห่งที่ได้ร่วมกันให้ความช่วยเหลือนะครับตำรวจชั้นผู้น้อย ตลอดมานะครับแล้วก็ หวังว่าคงคงพยายามในการช่วยเหลือ ตำรวจสหกรณ์พวกเราให้ปฏิบัติ ไปในแนวทางตามนโยบายของรัฐบาลและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ แล้วก็หนึ่งใน การสัมมนาวันนี้มีห้าหัวข้อนะครับผมขออนุญาต ขออนุญาตพี่วุฒินะครับเป็นเป็นเป็น เป็นประธานในการสัมมนานะครับในวันนี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีความสุขในการสัมมนา นะครับได้ความกรุณาจากพี่ที่ประหยัดคุณศรีนะครับที่ โอโถงใหญ่โต พื้นที่เป็นเป็นร้อยไร่นะครับ และขอให้การสัมมนาครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ ครับ บัดนี้พร้อมแล้วขออนุญาตเปิดสัมมนา ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับ ได้ให้การสนับสนุนการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะครับผู้มอบนะครับเงินสนับสนุนกิจกรรมจำนวน สองหมื่น บาทในครั้งนี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับผู้สนับ กับท่านสมเด็จก็มาทีมงานเดียวกันนะครับ ครับ ครับกราบขอบพระคุณนะครับให้กับประธานครับขอกราบขอบพระคุณครับผม
วันนี้เป็นการประชุมประจำปีของชมรมสหกรณ์ตำรวจภูธรภาคห้านะครับก็จะมี
ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าเราด้วยนะครับ
สหกรณ์ทั้งหมดเนี่ยสิบสองแห่งนะครับเป็นของตำรวจภูธรจังหวัดนี่แปดแห่ง
ครับกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทสมเด็จขาวขำครับ
แล้วก็ที่เหลือ ก็อีกสี่แห่งก็จะเป็นส่วนของ
ท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์
สหกรณ์อื่นเช่นตชด ต่างๆนะครับ
ตำรวจแห่งชาติจำกัด
ที่ที่ชุมนุมในวันนี้ก็ก็ ก็มาเป็นพูดคุย การทำงานตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามันมีปัญหาข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ทางนโยบายของรัฐบาลนะครับเรื่องเงินกู้ ของสหกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับนโยบายจากรัฐบาลมานะแล้วก็ในส่วนของตำรวจภูธรภาคห้าก็รับนโยบายจากรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับซึ่ง ซึ่งวันนี้ก็มีการพูดคุยประเด็นหลักตัวนี้ นะครับว่าว่าจะเอ่อจะจะ ดำเนินการได้อย่างไรให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็มามามาการมาพูดคุยสัมมนากันว่าพยายามลด ของของแต่ละจังหวัดของแต่ละสหกรณ์มีมีปัญหาข้อข้อขัดข้องอย่างไรนะครับแต่ก็พยายามพยายามยังไงก็พยายามให้ดอกเบี้ยเพื่อเพื่อลดดอกเบี้ยให้กับผู้กู้นะครับ
สวัสดีครับ ก็ เวลามัน
ท่านปัญหาที่ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาอะไรเรื่องอะไรครับในของสหกรณ์
มีน้อยนิดนึง นะครับ ก็ พยายามที่จะสรุป
ก็หลายๆอย่าง นะครับก็จะเป็นเรื่อง เอาที่เราเราคุยกันเรื่องไอ้เงินต่างๆที่กรรมการที่ควรได้เนี่ยก็ควรจะปรับลดลงนะครับเพื่อที่จะจะนำเงินส่วนนี้มาลดดอกเบี้ยเงินกู้นะครับประเด็น
กรรมการให้ลดลงนี่คือยังไงท่านคือหมายว่าเขามีเงินฝากเยอะหรือหรือยัง
คือคือกรรมการมันก็จะมีส่วนบางส่วนที่กรรมการเขาจะมีเงินปันผลใช่ไหม ของเขาเยอะเนี่ยเขาอาจจะก็ดำเนินการทุกส่วนเลยทำไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อ่า ลดค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อให้ ลดอัตราลดดอกเบี้ยให้เป็นไปตามนโยบาย
อย่างภาระหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับมีเยอะไหมครับมีส่วนไหนที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือแก้ไขบ้างหรือเยียวยา
คือคือในกำหนดในการกู้ยืมสหกรณ์ ตามนโยบายรัฐบาลนะครับเขาก็เงินเดือนก็คือคนที่กู้เนี่ยก็คือเงินเดือนไม่ให้น้อยกว่า ไม่ให้น้อยกว่า สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตรวจจากการตรวจสอบ มีสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดประมาณ หกพัน คน นะครับก็ เงินที่เฉียดฉิวใกล้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณ สามพัน คนตัวนี้ก็ต้องร่วมกันแก้ปัญหานะครับ แต่ว่าในส่วนที่ ที่ถูกฟ้องร้องตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ยังสามารถที่ชำระได้
ครับถามอีกเรื่องเรื่องฟุตบอลช่วงนี้มีการบังคับอะไรเรื่องแล้วมีผลการจับกุมบ้างไหมครับที่ผ่าน
อ๋อ ฟุตบอลนะครับก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ กำชับเกี่ยวกับ การจับกุมการพนันฟุตบอลยูโร นะครับซึ่งมีการแข่งขันอยู่นะ ทุกวันนี้นะครับในส่วนของตำรวจภูธรภาคห้าก็ตั้ง เป็นชุดนะครับ ในการปราบปราม การลักลอบเล่นการพนันฟุตบอลโดยมอบหมายท่านรองผู้บัญชาการหนึ่งท่านนะครับก็มีการตรวจสอบในทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ตั้งเป้าให้ทุกจังหวัดเนี่ยลงไปตรวจสอบ การลักลอบเล่นการพนันทุกวันนี้มีการผลมีผลการจับกุมทุกวัน นะครับ ครับขอโทษทีครับวันนี้พอดีหยุดงานมาอาทิตย์หนึ่ง
การตำรวจมีการโยกย้ายอันนี้ก็ว่าก็ว่ากันไปนะครับ แล้วถ้าอ่านแล้วอ่านจากหนังสือฉบับนี้แล้วเนี่ย นะครับ เอ่อถ้าไปดูตามแต่ละข้อละข้อแล้วเนี่ย เราก็จะไม่รู้ในฐานะที่เรา ผมเป็นประธานชุมนุมสหกรณ์ทรัพยากรแล้วเนี่ยผมผมก็ว่ามันก็ไม่ ก็ฝากไว้ท่านนะฝากพิวุฒิไว้แล้วว่า เออ มัน มันเป็นไปได้ไหมถูกต้องไหมนะครับ เอ่อแต่ผมจะมองในภาพรวมว่า เรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินของตำรวจต้องช่วยกัน นะ ด้วยการลดอัตราดอกเบี้ย ให้มันลดน้อยลงนะครับ คือเป้าหมายคือ สี่จุดเจ็ดห้า นะฮะแต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่กับต้นทุนทางการเงินของแต่ละสหกรณ์ นะฮะเท่าไหร่ไอ้ที่คือที่ลดเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ มันมันจะไปลดพวกภาพเลยไหม เออสี่เจ็ดห้าเนี่ย มันลำบากนะฮะ เพราะว่าแต่ละสหกรณ์เนี่ยมันมีต้นทุนไม่เหมือนกันแต่ว่า ใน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 ฐานะที่เรา ในฐานะที่เคยอยู่ในตลแล้วขึ้นระดับสูงขึ้นมาเนี่ยเมื่อตลสั่งอย่างนี้มาเนี่ยให้ลด นะเขาก็แล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ย นะ แล้วเราลองดูดูว่าเราจะลดลงมาได้เท่าไหร่ ให้มันมีจิตใจที่ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะจะเท่าไหร่นั้นก็ว่ากันไปและช่วงในระยะเวลาอาจจะสองปีสามปีลดลงตรงนี้ก็ว่ากันนะฮะ อันนี้ ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราควรต้องควรทำนะครับ ส่วนในเรื่อง เรื่องการกำหนดผลตอบแทนนะ ผลตอบแทนกรรมการไม่เกินสามแสนบาท ท่านต้องไปทำความเข้าใจกันว่า ค่าตอบแทนกับเงินปันผลมันอันเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ค่าตอบแทนและค่าตอบแทนเงินปันผลและเงินปันผลนะเราไปอ่านดีๆระเบียบแล้วข้อบังคับดีๆนะครับ แต่ว่า ของของภาคห้าเนี่ย นะ ของภาคห้าเนี่ยประที่จดขานของ ในบรรดาของสหกรณ์ทั้งหลายเนี่ย นะ จดขานคือ เงินปันผล เออ มันทำไมมันมากมายอะไรกันอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราอย่าไปคิดในอย่าอย่าไปคิดว่า ไอ้สหกรณ์มันเป็นของผู้การ ไม่ใช่นะ สหกรณ์เป็นของสมาชิก นะครับ ส่วนเงินปันผลมันเป็นเป็นห้าหกร้อยล้าน แล้วทราบไหมครับว่า กรรมการกับ ประธานได้คนละเท่าไหร่เงินปันผล คนละแสนครับ นะได้คนละแสน แล้วที่เหลือไปไหนก็เหลือก็มา ก็เอาไว้ไปทุนนู่นนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยท่านนี้มันก็จะขายของของของในบรรดาของสหกรณ์ทั้งหลายนะฮะ เอาพูดถึงดูดูสลัดดูตรงอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของภาคห้านะครับ ที่อื่นยังลงมาแล้ว นะครับ ทำยังไงถึงจะให้ ให้มันลงลงมาอย่างผู้เชี่ยวชาญพูดว่าหกกว่า หกจุดห้า คือต้องคือ มันต้องมี ตัวเลขที่ให้เห็นว่า เออทางทางภาคเอ่อทางภาคห้า หรือในแต่ละสหกรณ์ในแต่ละจังหวัด นะ ได้มีการสนองนโยบายของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แต่ละประเภทอยู่นั้น แต่ละดูของสหกรณ์ตลอดเนี่ย นะฮะเขาจะมีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะฮะอยู่ทางด้านกลางนะฮะ เขามีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะฮะ นี่สมมติอันนั้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเอกสารตรงนี้มันมีเดี๋ยวผมมี
ดอกเบี้ยท่านมีความเห็นอย่างไรครับ
ครับเนื่องจากว่านโยบายของรัฐบาล ให้สหกรณ์เนี่ยลดดอกเบี้ย นะครับเงินกู้เหลือ สี่จุดเจ็ดห้า ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือข้าราชการตำรวจหรือสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เราจึงมีการสัมมนาเกิดขึ้นเพื่อให้สหกรณ์แต่ละแห่งเนี่ย นะได้ร่วมกันพิจารณาว่าสามารถทำได้หรือไม่อย่างไร นะครับแต่ว่าสหกรณ์บางแห่งก็ลดไปแล้ว นะครับสามารถดำเนินการได้แต่บางแห่งต้นทุนสูงนะครับเขาก็ลำบากที่จะลด เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะมากำหนดให้เหมาะสมที่ให้สหกรณ์อยู่ได้ นะครับมันก็เป็นการประจวบเหมาะพอดีที่ชมรม เราตั้งขึ้นมาแล้วประมาณเจ็ดปี นะเป็นในตำรวจภูธรจะมีมีที่ที่ที่เดียวนะครับ เราก็จะนำมาพิจารณากันครับ ประการที่สอง
ครับสำหรับการ
วัตถุประสงค์ที่ถามเนี่ยก็เนื่องจากปรากฏว่าตำรวจเป็นหนี้มาก และก็แบกภาระ ดอกเบี้ยเนี่ย ปลดเกษียณก็ยัง ชำระ
ยังชำระอยู่
อยู่ครับอันนี้ก็ จะหาแนวทางช่วยเหลือครับ นี่คือ
ปัจจุบันนะคะอย่างพื้นที่ของตำรวจภาคห้าค่ะมีสมาชิกสหกรณ์นะคะมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห รวมแล้วนะครับอย่างของผมเนี่ย ประมาณ ห้าพัน คนเชียงใหม่ หกพัน คน สรุปแล้วอย่างน้อย สองหมื่น ครับ ทั้งภาคห้านะครับลองทั้งตชดเนี่ยนะครับตชดก็มาร่วมชุมนุม เอ่อมาเป็น ชมรมของเราด้วย สองหมื่น
ยอดหนี้นี่สูงไหมคะ
โอ้สวยเยอะเลยแต่ไม่ตัวเลขจำไม่ได้แต่เป็นเป็นหมื่นล้านนะครับถึงถึงหมื่นล้าน นะ
ซึ่งเชื่อว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้ค่ะจะสามารถช่วย
ท่านปก
ได้เยอะ
โอ้ช่วยเยอะเลยครับ ผลต่างแค่สิบห้าสตางค์ยี่สิบสตางค์สามสิบสตางค์เนี่ยครับเมื่อผ่อนจนหมดเนี่ย รถซื้อรถเก๋งมือสองได้คันนึงตรงนี้ดีกว่า
ท่านปกตินี่คิดเท่าไหร่ครับถึงจะลดหรือ
อ๋อตอนนี้มีแต่ละแห่งก็ลดกันแล้วฮะทุกแห่งลดไปแล้ว แต่ว่ากู้สามวันเนี่ยครับที่เราจะต้องมาร่วมกันว่าจะลดเท่าไหร่ดี อย่างของตำรวจภาคห้าเนี่ยลด กู้เพื่อซื้อที่ อยู่อาศัยสินเชื่อการเคหะเราก็ลดเหลือ สี่จุดเจ็ดห้า ซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ เอส เอ็ม แอล กู้เพื่อไปให้ให้ตำรวจไปลงทุนเนี่ยเราก็คิด สี่จุดเจ็ดห้า กู้หุ้นของตัวเองเราก็คิด สี่จุดเจ็ดห้า นี่นี่คิดไปแล้วจนถึงได้รับความนายกชมเชยเป็นแห่งแรกเลยสหกรณ์ตำรวจ อาจจะ เหลือ สี่จุดห้า เป็นแห่งแรกที่ลดตามนโยบายรัฐบาลครับ
จากก่อนหน้านี้เท่าไหร่ครับที่เก็บ
แต่ก่อนหน้านี้เจ็ดครับ เจ็ด ห้าก็ลดลงมาครับ
ท่านอีกประเด็นในเรื่อง เงินปันผลเนี่ยอย่างของประธานจะได้เยอะมากเนี่ยตรงนี้ยังไง
อ๋อเขากำไรมากเขาก็ปันผลมากครับ เพราะสหกรณ์บางแห่งกำไรมากเขาเกินเพราะกฎหมายเขาให้ถึงร้อยละสิบ กฎหมายเขา ไม่ผิดเลย นะครับร้อยละสิบแต่ว่าของสหกรณ์บางแห่งเนี่ยเขาบอกเฮ้ยเราไม่เอาถึงขนาดนั้นแหละเราเอาแค่ร้อยละสามร้อยละสองก็แล้วแต่สหกรณ์ครับ และที่ได้สองล้านสามล้านก็ไม่เกินตามกฎหมายฮะถ้าเกินนี่เขาก็ผิดกฎหมายผู้จัดการก็ถูกเล่นงาน ปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้ชอบหรือหรือประธานกรรมการก็ถูกเล่นงาน
อย่างกรณีเขาอยากให้ลดลงนี่
ใช่ครับตอนนี้นโยบายของสำนักงานตำรวจขอแค่สามแสนพอนะ เขาก็มีหนังสือมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะได้สัมมนากันแต่คิดว่าวันนี้คงไปในทิศทางที่ดีครับทุกคนมาผู้จัดการทุกแห่งมาพร้อมหน้าครับรวมทั้งตชดอีกสองแห่ง โรงเรียนตำรวจห้าครับก็เป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะ ผู้จัดการมีแต่แถลงข่าวเรื่อง <laughs> อาชญากรรมอะไรผมก็เลยวันนี้ให้ผู้บัญชาการแถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับ อืมอาจเป็นประโยชน์ต่อชั้นผู้น้อยบ้างอย่างเงี้ยครับก็เลยให้มาทำข่าวขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สนใจเรื่อง สหกรณ์ เพราะผมมีฐานะ ที่ปลดเกษียณมาแล้วผมใช้เงินอย่างสบายเพราะผมเอาเงินไปลงทุน ผมได้จากสหกรณ์แต่กว่าจะได้ท่านเลยขนาดเป็นสารวัตรใหญ่นะ ต้องไปเข้าคิว ขอกู้ตอนนั้นนะกู้ประมาณสักไม่กี่แสนนะ เพื่อจะไปซื้อที่ดินมาลงทุน สุดท้ายผมไม่เงินไม่พอกู้ก็ไม่พอผมไปเชิญผู้ช่วยวิชัยวิชัยธนพัฒน์ผมไปชวนชำนาญรวดเร็วเอามาลงหุ้นกันซื้อที่ดินที่ที่จอมทอง ผมขายได้กำไร ผมบอกเฮ้ยสหกรณ์มีประโยชน์เว้ย กูมีโอกาสนะกูจะสร้างสหกรณ์สักแห่ง เพราะฉะนั้นผมไปอยู่ลำพูนเป็นผู้การครั้งแรกไปอยู่เชียงรายเชียงใหม่ผมมาแก้ให้ระบบเชียงใหม่เนี่ยเนื่องจากมีการทุจริตกัน นะครับผู้จัดการคนก่อนและการรวมทั้งจิ๋มเนี่ยน้องจิ๋มเนี่ยผมเป็นประธานคัดเลือกมาด้วย ด้วยตัวเองเลย เพราะนั้นข่าวบอกว่าผมโจมตีมีแต่บอกว่าโอ้เชียงใหม่มันกำไรเยอะก็ต้องแบ่งไปเยอะ อะไรอะไรก็จิ๋มหมดจิ๋มมันโดน แต่ความจริง จิ๋มไม่ได้รับผลนะเท่ากับคนอื่น และไม่ใช่ผู้การยุคนี้นะยุคก่อนๆนู้นนะอย่าเอ่ยชื่อเลย
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน